จังหวะ หยอดดักแล้วก็มี ออกไปก่อนครับโอ้ยตั้งใจมุ่งมั่น
คู่นี้เป็นการพบกันระหว่าง Acacia นะจ๊ะพบกับกวานาคีเป็นคู่ประเดิมสนามแมตช์แรกของ
ยอดแล้วไป ไปกันนะครับสี่หนึ่งต่อสี่
เทศบาลเมืองสีคิ้วโอเพ่นครั้งที่หนึ่งนะจ๊ะ
วังนาคีเสิร์ฟ
พื้นเลิศมากกรรมการเลิศมากจากสมาคมเลย ตอนนี้เป็นการแข่งขันในเซตที่สาม
เอ๊ ใกล้ๆสาวงาม
เซตแรกวังนาคีชนะไปก่อนแล้วก็เซตสองเป็นฝ่ายอา Acacia เป็นฝ่ายเก็บชัยชนะไปได้มาลุ้นกันเซตที่สามจ้า
น่าเก็บให้เพื่อนครับ แต้มครับ ไปขึ้นมาเป็น
ถ้าใครดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะจะพยายามอัพคลิปให้ชมกันตามงานแข่งเนาะ
สองต่อสี่ครับ เสิร์ฟครับ
เสื้อเขียวจะเป็นทีม Acacia ส่วนเสื้อดำ ก็จะเป็นวังนาคี
มีโอกาสยัดเข้ามาโอ้โห ครับเอกตัวขึ้น ตบเมื่อสักครู่ ได้เสิร์ฟครับ
สนามเลิศมากอะบอกก่อน
ห้า สอง อาคาเซียเสิร์ฟ อ้าวได้แต้มครับ สาม ห้า วังนาคีเสิร์ฟ เอาโห
ก็เทศบาลเมืองสีคิ้วเนี่ยก็จะจัดกีฬาแข่ง
หนีดีกว่าว่างั้นครับทางด้านของมาเลเซีย
ให้ประชาชนได้แข่งขันกันแบบหลายประเภทมาก เช่น
หก
หลักๆเลยก็จะเป็นกีฬาฟุตซอลซึ่งจัดมาต่อต่อเนื่องจนถึงครั้งที่
สาม เสิร์ฟ
ยี่สิบเอ็ด แล้วนะจ๊ะ แล้วก็ อาทิตย์แล้วที่จบไปก็จะเป็นการแข่งขันกีฬาแบดมินตันนะจ๊ะที่จบไปแล้ว
ดูเหมือนเล่นง่ายครับแต่ว่า
แล้วก็อาทิตย์นี้ก็จะเป็นวอลเลย์บอล
มันยากไปหน่อยนะครับ
ส่วนอาทิตย์หน้าก็จะเป็นบาสเกตบอลนะจ๊ะ
ตอนนี้ออกแล้วมีโอกาสขึ้นมาหยอดอยู่ดักไว้ กดเสาว่ายังไงโดนดักอีก โอ้โห เห็นเขาเล่นเนี่ยอยากเก่งเหมือนกันเนาะ ทีนี้เป็นตะมันเนี่ย
แล้วสนามบอกเป็นปังอลังการมากแม่
สี่ต่อหกครับ เสิร์ฟ
โจกับยายเนี่ย
อีกเน็ตครับ หนีอย่างเดียว ถือว่าเป็นเซตสำคัญของทั้งสองทีมเลยนะครับเจ็ด สี่
โจโยกับพี่น็อต
มาเซียเสิร์ฟ
ไม่ให้ยันนะเฮ้ยยังไงดีวะเฮ้ยเรา
บอลสั้นครับโอ้โห ออกไปก่อนครับ อ่า
ตอนนี้ Acacia นำแปดต่อสี่นะจ๊ะ เปลี่ยนแดน Acacia นี้ก็จะรวมๆกันมานะจ๊ะ จากพวกในเมืองนครราชสีมา
พ่อค้าแม่ขายก็ตั้งร้านไว้เด้อ
เบอร์เซตนำโดยเบอร์สิบเก้าน้องเอ็มนะจ๊ะ
เวลานักกีฬากองชมกองเชียร์ก็
น้องเอ็มพลสอ แล้วก็จะมีลิฟเป็นน้อง
แวะไปอุดหนุน
น้องชิว
นะครับ
ใครอยู่วะ
บางท่านมาใหม่นะครับไม่ทราบว่าห้องน้ำอยู่ตรงไหนก็อยู่ทางทิศตะวันตกนะครับใกล้ๆสนาม
โค้ง โค้งน้องชื่อน้องพัตเตอร์ ส่วนวังนาคีนี่ก็จะเป็น
นะครับห้องน้ำอยู่ทางโน้น
มาจากสีคิ้วเอง แล้วก็
กองกลางก็มี
ก ทม
หยุดเสร็จแล้ว ดักไว้ ไม่ได้ให้ ขึ้นตบตรงนี้ ดักไว้ได้อีกมีโอกาสทดสอบแล้วก็จอดหน้า ไล่ขึ้นมาครับ
โค้งตีแอเรียนึกว่า
เปลี่ยนตัวครับ เจ็ดเท่า
ถ้าตีหลังกลับยากกว่า
เจ็ด
โค้งดีป่ะ
ต่อครับ
ถ้าตีโค้งถ้าตีจะฉีกอย่างเดียวป่ะ
ห้า
ถ้าตีหลังจะน่ากลัวกว่าพี่ป่ะ
แปด เสิร์ฟ นาที
เหมือนเดิมนะจ๊ะเข้ามาดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
โอ้โหถือว่าแก้ไขดีครับมา ไม่เต็มมือครับภาษาบ้านๆเราคือแป๊กไปละหน่อยนึง
กดไลค์กดแชร์นะจ๊ะ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ
แป๊กหน่อยนึงว่างั้น เก้า
ใครไม่กด subscribe ก็ไม่ถูกหวยค่ะ
ต่อห้า เสิร์ฟครับ มีโอกาสแล้วก็ให้เดินมาขึ้นตรงนี้โดนดัก อันเตอร์ขึ้น ตัวสองทางซ้ายแล้วก็ยังติดอยู่โอ้โห
ใจซาบิ มึงใจซาบิ
สิบ
เออ อีเบอร์สอง
ห้า เสิร์ฟ โอเค
วันนั้นไม่ตายเสียฉันหมื่นกว่า ไอ้ตายกาม ช่วงนั้นเราพูดเนาะ
ออกไว้
มาเล่นไม่ได้เลย
ขึ้นมาครับแม่ดัก
ตกมาเล่นไม่ได้มาเล่นสนามข้างนอกไม่ได้มันเลิกใช่ไหมล่ะมันจะมัน
โอ้โห
งัวควายอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
ไม่แต้มครับ หก สิบ เสิร์ฟครับ วังนาคี
รู้สึกเที่ยวเลย
โอ้โหลูกนี้ขึ้นครับแม่มา
ฉลาด
นี่ว่าถือเป็นปีแรกเลยนะครับที่โดนจับ สิบเอ็ด หกเสิร์ฟครับ Acacia อ้าวลงครับแม่ ลงครับ สิบสอง หก อาคาเซียเสิร์ฟ ยังไม่ให้ออก ยออน เป็นบอลสั้นแล้วติดอีกแม่โอ้โหแม่ตัวรับของ อากาเซียนี่แน่นอนจริงๆแม่ คนเล็กแต่ว่าแกเอวแกเข้าครับเจ็ดสิบสอง เสิร์ฟครับทางด้านของนาคี ฝากให้ด้วย แม่ ลูกนี้ได้แต้มครับ
เขาจับตำแหน่งนะยายโก
เมื่อก่อนนาง
สิบ
อยุธยานางเล่นดีเลย
ดี
สาม
นางก็เป็นตัวท็อปของเราอยุธยา
เจ็ดเสิร์ฟครับ
ในโก
ให้มา ติดอีกแม่
ที่ที่นกกระจอกบินชนแล้วก็ตายเลย
ได้แต้มของวังนาคีครับ ติดบล็อกเมื่อสักครู่
ขับที่ขับรถเล่บเล่แล้วก็นกกระจอก
เขาใส่เป็นอย่างลูกนั้นหรือเปล่า ยัดหลังคานะ
แปดอ่า เปลี่ยนตัวครับ นะครับ
ล่วงลงมาตาย แรงมาก
เป็นออกสิบเจ็ดเท่าแปดสิบสาม แปดต่อสิบสามแล้วก็เทียขึ้นได้ไหมไม่ได้ครับตรงนี้
โอเซน
หาจังหวะ
ไม่ยิงโอเซนนี่
เก้าสิบสาม
โอ้ยโดนจับตั้งแต่ยังไม่ปล่อยบอลนะเยโก
คู่แรกครับ
เอเอ
ลงครับ
นี่คือสิ่ง
สิบสี่ ต่อเก้าเสิร์ฟครับอาเทีย
ต่อไปใครเจอยังแมทจะไม่เล่นแล้ว ถ้าแมทอย่างนี้นะครับเอาบอลตัวไปได้
อะไรขึ้นมาครับสิบ สิบสี่
ถ่ายรูป
จ๋าแม่ พนักงานโฟโต้ สิบต่อสิบสี่เสิร์ฟ ไม่ได้ครับ สิบเอ็ดสิบสี่
มีการซูมหนึ่งแล้วค่ะ
ขอเวลานอกครับทางของอากาเซีย
ส่งไปให้เพื่อน
ทีมเรนเจอร์กับเอทีมานะครับก็
Acacia ขอเวลานอกนะจ๊ะตอนนี้
รอเตรียมให้เรียบร้อย
โดนไล่มาสิบ
เดี๋ยวต่อจากคู่นี้เลย
เอ็ดต่อสิบสี่
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมการแข่งขันวันแรกของเรา นะครับนี่ก็ยังทยอยมากันอยู่ครับพวกหมู่พวกพวกอะไรเดี๋ยวจะมาดูกันแหละ
ระวังน้ำนะ
ที่มันว่างั้นสนุกครับสนุกครับ
นน
เออครับ ดูไปดูมาเนี่ยผมว่าจะน่าจะขึ้นมากกว่าสามเจ้าชักบินเบี้ยวแล้วทุกวัน <laughs> ดีๆพอๆกันครับสิบเอ็ดสิบสี่ เติมครับ เตะบอลสั้นครับแม่ยังได้อยู่ โอ้ แม่บอลสั้นนะครับเร็วครับ
Acacia เป็นฝ่ายชนะไปด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งเซตจ้า ประเดิมแมตช์แรกของรายการนี้นะจ๊ะ ยังไงเข้ามาดูแล้วฝากกด ไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยจ้า บ๊ายบายจ้า ดูคู่ต่อไปนะ